มันต้องอ้างน้ำ
สบายดีป้าลุงเบ
มันเปลืองิ
ร์ดชูคู่ชูคนเจ้ากะเฮียนเอาหีห่อข่อย
เอ้าถอยให้กระเต้นเด้อเสือผ่าน
สบายดีก็ลูก สบายดีป้าลุงแล้วงามๆเอาขวดนมน้องไปไว้ลูกเดี๋ยวมันติดเชื้อโรคลูก
ใจไปเออ
เอาไว้เวลานมแม่ใบมาจังเอามาบีบเอาโอเค เอาไปตั้งไว้ไว้ลูกไว้หลาคำแพงของยี่แม่
มาลูก มาไม่ค้นเขามาไม่ค้นเขากินกันเนาะ
ผักไว้มาน้องหลานเนาะ
สบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีจ้า
แม่ชีบอล
ว่าจริงแจ้งนี่ว่าไปที่ว่าว่าใช่
มันชีบอลไหน
อืม
มันชีบอลไหน
หนักหนัก
มันเฮียได้ลูกเอ
มันฮ้อนลูกอ่ะ
ย
มันเว้ยเว้ยแบบ มันฮ้อน ไม่ยันบูมือเจ้านี่นะ
โอ้ยตื่นกาไล่คุบเอาพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็นอนหัวดุดทั้งนั้นดุดทั้งนี้อยู่ กินบ่อยละ
หมุนเข้ามาขี้ก่อย
กินขนมบ่ เอาใบกินนะ
กินให้เบิดเลยติ
กล้วย
บ่กินหน่อยตัวนี้เออ เอาไปทิมลูก
ไม่ไม่
อ้าวไม่
ไม่ได้
ใช่ใช่ลูกสาวลูกสาวว่าไม่ ไม่ได้ว่ะโอ้หอมแท้ข้าวต้มอ้าวนั่งจะดีเลยกลัวจักสิคุ้ยเห็นหยังเนาะ
คือแบบโดนเป็นฮักยางมีชื่อเพิ่นแล้วยัง
อืม โต๊ะพนักนี่จักโตเท่าไรเลยนี่นะ อยากได้เบิดนี่เนาะเบิดโต๊ะนี่เนาะแล้วก็ มันเป็นหินอ่อนบ่เฮ้ย
เลือก
กระเบื้องบ่
มีอะไรเอามากินให้หมด
กินแล้วแล้วถ้ากินเบิดถ้ากินบ่เบิดแขนคอเด้
ช่วยหนาไปไหนไม่อ้วนช่วยหนาไป ไม่อ้วนช่วยหนาเนี่ยไม่อ้วน
พี่ชูเปลี่ยนใส่ก็ได้ไปลูกไป
จุ๊บมันชื่อกระไร
อืมของเรา
ให้แม่นั่งไว้
น้องน้อยนะ
แม่
นานนานเบิกมือ
แกะก่อน
บ่แม่อ้วนแกเอง มือจกดากมานะ บ่ได้จกบ่ดากนะ
เอาลูกมาช่วย
ไปว่าไม่เซ็นหายไหม
โอเคเอาลูกหลานช่วยหน่อยกัน
อมมานะเห็นตังๆอยู่
กินแบบนี้บ่ลูกกินแบบนี้บ่กินแบบนี้บ่
มาจ้ามามาไปไปมาไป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 กิน
ก็ไม่ได้อยาก
หากอยากจับอยากเล่นของเฮาหั่นนะ โอ้ยเงินเลยมันยากแท้
โอ้โหลงในขี่มืดโอ้ตัวเดียว
อ่ะกิน
หักหนาหักหลัง
กินตัวนี้ซะ
ที่จริงมันเป็นเพื่องเธอสิแงะเลยเลย
อืม
ไปตัดเครื่องมันเลยอ่ะ
บ่แงะแงะมันเลยบ่กินคือกัน
อืม อ่ะมีดมีกับปปัด
แกะไม่ได้ดัง
คืออยากบูดเนาะ
แกะไม่ได้
บูดน้ำเพลินมาแล้วในช่วงนั้น
ฮะ
บูดจ้าซื้อ
กินบ่ยีไรกินบ่
เอาไข่นะให้เพื่อนนะ
มันเมื่ออันนี้เนาะเออเก็บออกในเงินขาปู เปลี่ยนผ้าปู
อ่ะลูกหล่ะ จะจับเด้อ เบิ่งว่าอายสิเปลี่ยนผ้าปูให้แม่ไป
อืมเพิ่นเปลี่ยนเอง บ่เก็บออกชื่อ
อ๋อ
เพิ่นไม่เปลี่ยนหรอกเจ้า ชื่อชื่อ
อย่ากดอยู่จ้ะ
อ่ะ ไปกินเอา
มาแล้ว
รังเกียจเหรอ
ไม่หามา
ไม่ อุตส่าห์ไว้ให้
มียังมียังอันนี้ค่ะ
สาลาย
บ่คืออันฮุบผับผับขับขับ
หืม
เจ้าบ่กินบ่ลูก
เบิ่งก่อน
อิ่มหรือเปล่า
อยากจับให้ของหมูเปื้อนซื่อๆนะ
ตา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 
อืมอืม อร่อยมากเลยกินไข่เหรอกินไข่อยู่
กินไข่โลนบ่เปื้อน มันอยากบูดอันทานมีแครอทแล้วก็มีอันหยังอะยังไหมฮะ เดี๋ยว
อืม ยังช่วย คือเงินพอจะไปเนาะวิวว่าจะขึ้นมาได้บ่ โอ้ยสมัยมาไก่เลย
บุขึ้นมาสิไปใช้
หน้าจนช้ำแผ่นกลม
เอ้า หน้าไผไงจำของเฮานะ <laughs> หาไหนหาที่ไหนได้
เปิดมานั่งนี่
ว่าแปรงฟันแล้วกินกาแฟมันชมๆเนาะ ต้องกิน
กินกาแฟอะไรกินราคา
กาแฟฉันเอง กาแฟนะคะ
เออสู้สู้สู้
ชงบอกเอาโทรศัพท์ไม่มาไปดูไม่ชงบอกพอเตียงไป
อืมอย่าใส่ลูกหลานอย่าใส่ไปที่บ่นอนนี่
คนอยู่น้ำก็มีแต่คนมีเงินทำดิ
อืม
เขามาเก็บเงินอายเขาแล้วจะ เงินมีจักแสนบ่แล้วกูอะ กูมีอยู่แสนหนึ่ง <laughs>
เจนเจน
ว่าเงินต้องมีสองแสน
อืม แก้มา
บุแผ่จกจำจัง
บ่
แกเปิดนะลูกหล่ะ อ๋อว่าเปิดนะ อืม
เอาใช้ลูกกำแพงไงนะมันดูดูดูเบิ่งนี่มันขาเลยเบิ่ง
วาย
หมอหน่อยก็งามแท้ดีแท้เจ้าพอเตียงชื่อให้น้องน้อยจักน่ะบ่ หึ ชื่อไผจ้ะ ไอ้เฮาแม่ว่ายันเมื่อนี่ยันนอนอยู่ห้องอันนั้นแหละห้องนอกอันนั้นยังบ่ได้เข้าห้องดอก
บอกเขามันเข้าบ่ได้
อืม ในตู้ก็นอนอยู่นอกน้ำแหละ
อันคือว่าหมู่พวกมาเด่นน้ำ
อืม หยุดเลยนะห้องนั่นนะ ใช่แหละเอามาใหญ่ไปแล้ว
มีแต่ก่อนถึงงานไข่เขา เก็บไว้
ดูดีด่าจะว่ามาตูดอยู่นอกพี่แจ็คลูก บ่ได้ให้ประตูเคลียร์เคลียร์หมองคุกน้ำนะมาอิงหมองขังฟังนี่เนาะมันได้ลงขี้ได้ลง แต่ก็มันยาดิน
เดี๋ยวมันกว้างดี
มันยาดินแล้วชื่อผายาผายชื่อผายาไว้ปกไว้มั้ง
นี่คือชอบกินได้
โอ้เบียกไอ้กล่องไม่อ้วน
มันกว้างดีเลย
ใหญ่มาก
เลยมา
ไม่สู้ฉันนะลูก
ใคร
อร่อยมาก
มาเจ้าใคร
ไม่ใช่ปากเลย
จะได้เข่าคนนะ
เห็นมั้ยครับ อร่อยมาก เอาลูกขึ้นให้ไม่อ้วนอันแก่เพื่อนให้นี่
มาลูกมา
เอาผู้จงไว้ยังนะ
เอาสีแพงไว้ยังอันนี้นะ
มึงเนี่ยโยนศพอยู่นี่มึงเนี่ยขวดกระดาษอยู่
นะเพิ่นหาเพิ่นจะมาเก็บขยะนะลูก
ไปเดี๋ยวเพิ่นเอาเอาไปถิ่มตรงนี้นี่
มียังไงไม่รู้ยังไง
เบ้อเราจะได้ป่าน้องหน่อยมาอายน้องหน่อยได้ฮะ
มันหยำแน่นมือ
คนเก่งคนเก่งต้องแบบโอเค ว้าเก่งน้องเลย
ชับนี่ก็ยากเนาะ
เก่งหลานเก่งไหนหลานข่อยเก่งไหน
เชียร์ยัง
เจอเพิ่นมาเคาะก๊อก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 ข้างห้องเด้อด้วยนี่
เสียงโทรศัพท์เลย
โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่นอก
รถเงา เออคุณบ้านนี้ยังอย่าเก็บไว้เอาไว้เอาจ้ะ
ไม่ไหว
มาจ่อยแล้ว มาจ่อยแล้วแล้วแกะแล้วแกะออก
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วเพิ่นว่า
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
มาจ่อยแล้วเราแกะออกมาได้แล้วยัดใส่ผู้ดัง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
แล้วแล้วแล้วแกะออกมาได้แล้ว
ดับหมดแล้ว
ไปไปนอก
แล้วแกะมาได้แล้วเห็นยัดใส่ผู้ดังนี่วาสนาเนี่ยเอาเอาเอาฉันมา เป็นได้แล้วลูกเป็นได้รสชาติมัน รสชาติ
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
เล่น
เอาคือคืออันอยากเอาไว้จ้ะ
เอาไว้ชูเปียกนะชูเปียกเช็ดนะ
หืม
ไม่ไหวแล้วหลานข่อย
บ่ลูก
ไปอาบน้ำไปจะไปอาบน้ำไปให้ไม่อ้วนอาบน้ำไปไป
ไป ไม่อ้วนไปล่างอีโมะให้ปะ
ไปลูกอ่ะ
เหม็นนะ
บ่ไปบ่จ้ะไปน้องน้อยบ่มีอ้วนสิพาไปไว้ไว้ไว้
กิน ล่างอีโมะได้ปะไม่อ้วนล่างอีโมะให้ปะ
เหม็นไหนวะ
เอาไว้ดมบ่ลูก ฮะ
เออ
เอากับเพิ่นมาเปลี่ยนให้ใหม่ให้มัน
เก็บขึ้นลูกเก็บขึ้นลูก มือจะไปเปื้อนบ่
คือเอาออกเพิ่น
แห้งนะไม่ใช่อยู่บนเพื่อน
แม่เพิ่นนั่นกลัวมัน เพิ่นอยากเอานมให้อัน น้องนะ เอาไปญานั่งกับแม่กลัวนะ แม่ตกเก้าอี้อะแผลสิอยู่ไปชิดอะฮะ อ่า ไปญานั่งอยู่โอ้ย
คนใหญ่
ถือกอดนมอยู่แหมใส่นมให้น้องเถิน
โอ้ยฮันนี่
ใส่นมให้น้องแน่ใส่นมให้น้องแน่อยู่ เดี๋ยวจัดการ เอามีดมาแหก
อ่าน้องไม่อ้วน เราอู้ยากเด้
บ่เอานมให้น้องน้อยจักเทื่อ
แต่ผมบ่เลยเลยตอน
แม่ใบน่ะ บ่ใส่นมให้น้องน้อยจักเทื่อ บอกบ่
ว่านี่ว่าว่าพิงเอาทิชชู่ทิชชู่เปียกถูเก็บเอาเส้นผมว่านี่ตายแล้วเนาะ
อ่า
หนูเห็นกินข้าวยากได้นี่เหรอ
มัน
มันมันเอามาบ้านนี่ดีก็ได้บ้านเนาะ
มันยากบ่ยากมันก็บ่ได้อันนั้นแหละเพราะว่ามันเฮาบ่มีไม้กวาด
อืม
ถ้ามีไม้กวาดอะบ่ได้ยากได้
เออเออคือในกวดกวดกวดออกเนาะ
อืม
กินบ่กินบ่หมากนี่ลูก
คนเฮามันก็ต้องมีเส้นผมนะ
เอาหมากมาแม่ลูกก็มาแม่
ก้อนก่อน
ถ้ามันมีผมหรือไม่ได้เขานอนได้อย่างนั้นน่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวมันขอ
เอฟ ซี ถามมาว่าอยู่ห้องพิเศษอันหมอเพิ่นบ่มีชุดพยาบาลให้ใส่บ่บ้านเฮาบ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถึงสิอยู่ห้องพิเศษหรือว่าอยู่ห้องอันนั้นก็ใส่เสื้อผ้าเจ้าของเองเบิด
นอกจาก คนเป็นนักแต่เข้าห้องผ่าตัด
นอกจาก
เขาก็
เนาะ
ผ่าตัดนะถึงสิมี ไอ ซี ยู ก็บ่มีใส่เสื้อผ้าเจ้าของคือเก่า
นี่เด้
ได้แล้ว
เพราะว่าข้อยก็เคยเผามาเบิดแหละ มีประสบการณ์เบิดแหละ
อืม
แต่ว่าอยู่ไทยน่ะแน่นอนเข้าโรงพยาบาลคือเปลี่ยนชุดเบิดเลย
จะเป็นไข่จะเป็นยังก็จะไข่เป็น
อ่า มีชุดเลยนะเปลี่ยน เปลี่ยนเบิดเลยนะเข้าใจเบิดแล้วเขาก็บ่ได้ให้เผาบ่ได้ให้ใกล้อีกแต่ว่าอยู่พี่น่ะ สะท้องก็ตอบไปหลายเทื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันบ่คือกัน เผาเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย มันละก็ยังมีหลายคนถามมานะว่าเออเป็นหยังคืออันต้องเผาเป็นหยังคืออันบ่ใส่ชุดโรงพยาบาลหยังใช่ไหม
มาลูก
คือ มันบ่มีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ้านเฮามันเป็นจังซี่พ่อแม่พี่น้องเลย นะ อันนี้ก็ถือว่ารู้ที่สุดเลยได้นี่นะ เนาะ ว่าอยู่ใน
ปกติเตียงเที่ยงกัน
อยู่ในห้องบ่ซี่นะ เตียงเฮียงกันแล้วก็ ว่าง่ายอันหมอนก็จักสามปีบ่ได้ซักก็มีเนาะแต่ละคนเฮาก็ แล้วแต่ผู้มีผู้บ่มีเนาะ ผู้มีแน่ก็จักปีนึงหมอนซักเทื่อนึง <laughs>
ได้ก่อยแล้วค่ะ
บ่เพิ่นมาเปลี่ยนให้เจ้าแล้ว
เอาแล้ว
อืม
ปีหนึ่งคือปีหนึ่งคือคืนหนึ่ง
หมอนหมอนตัวเองได้เอามาแต่เฮือนน่ะจักแหล่จักดำซำใดเจ้าก็คิดเบิ่งสภาพเอาแล้ว
ปีหนึ่งพี่
เออข้าวพอคือกันแล้ว ลางเทื่ออยู่ในห้องรวมนะโอ้ยจะอีชังเป็นอีชังพ่อแม่พี่น้องบ่จักเหม็นบ่จักคิวเนาะ กินโตแต่ละคน คนบ้านนอกบ้านนาเฮานะ โอ้ยเหม็นเด้นี่ก็ได้อีน้อยๆนี่เสืองเรืองนี่กองก้นกองดากอยู่เหม็นเด้ เหยียบไปยังแพ้ไม่อ้วนนะเบิ่งเอามา
นะ
มาไม่อ้วนนี่มันเหม็นนี่
นี่เลย
เหม็นเจ้านะ
มีแบบไรอีก
เออเหม็นตุตุนี่ ตุตุนี่บ่ได้อาบน้ำนี่ ไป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 ล้างอีโมะไป
ไม่ลูกหลานในคนบุกป่ะ
ไปอ่ะอ่ะเงินเข่าเลยค่ะเงินเข่าเลยค่ะ
เข่าเด้อเข่าเด้อ
ไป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 ฉีดน้ำล้างอีโมะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้างล้างอีโมะให้ร้านเขาได้ล้างล้างอีโมะให้ลูกเขาได้ อืม ไปเด้อพี่น้อง
ถอดเสื้อใช่ลูกถอดเสื้อเลยอาบน้ำได้ได้อะไรอาบน้ำ
แบบคือเห็นแต่สาวใบใส่เสื้อผ้าบ้านๆแบบอันบ้านเฮาอย่างที่นะ
แม่
ถามละตอบแล้วก็มียังมีคนมาถามอยู่เนาะก็
มันหลายคนเด้
อาบน้ำเลยบ่
อืม
อาบน้ำเลย หลายคน
อืม
ผู้คนก็พูดแล้วผู้คนแต่เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็
เอาผ้าขนหนูไปพร้อมเด้อเงินบ่แล้วน่ะ ไปห่อให้เพิ่นแน่
โอ้ย
อืม รู้สึกว่า เจ็บคออยู่ มันก็เป็นไตส่งออกอยู่บ่ไป
จักว่า พูดเป็นตาเนี่ยมันเบ่งอยู่แต่มันแบบ
ว่ะ
นี่เราไปยังมีว่าตาในเพื่อน
เนาะ จับฉีก
มันจำหายนี่ว่า
เอาเชือกมา
เอาเชือกมัดใหม่
เอาสายไฟมา
มาให้กูเลย
มัดติดเก้าอี้นี่มันมันบ่ออกเอามีดเจาะเอา
ทำตา
เอามีดเจาะเอาเลย บ่แบบว่ามันมันมันก็ตึงอยู่ บอกว่าเอาเสื้อในออก ยังบ่ได้มีสายบ่ เสื้อในนะ
ปวดเลย
มันก็บ่ปลดออกบ่โลดซะ
อ้าวบ่ได้เลยกะ ตรงนี้เด้เลยกะ
เออ
นี่เด้ ไอ้กะดึงปิดไว้นี้
บ่ อันเวลานวดน่ะเอาลงยังยังเจ้าบ่เดินไม่ เวลา เวลานวดนั่น เอาลง มันจากอันนั้นให้ให้มันหัด หมองแดมันปุ้งจับขึ้นมาโอ้ยมัน
ที่จริงอันชายรัดเอวนั้นมีอยู่สองเส้นเนาะอยู่เพื่อนแต่ว่าบ่เตียงเพิ่นหาบ่เจอ
อืม
เพิ่นปล่อยไว้ในเกะในหยังนี่
มอง
แหละเมืองเพื่อนทอดบ้านเนาะพุ่นแหละ
มองนี่บ่มันปุ้งน่ะจับดึงขึ้นมาใช่
เมื่อบ้านทอดเมืองพอแหละไปพี่น้องเนาะ
เออ
ได้
พอใส่ตอนแรกมันก็ กลับกว่านี้ได้ ตอนเช้ามัน
อ่าจะกินข้าวเนาะตอนนั้นแม่นบ่
กินข้าวนะ
กินข้าวบ่ได้ถึงเจ้าก็แบบนั้น เขาเล่าว่าพรกับตาแพ้เมื่ออะไรสองสองทุ่มเนาะ
อืม ชุดชุดชุดอันปักเช่พอได้
อยู่นี่ก็มีอยู่แต่ว่าจักสี
สีนั่นเด้สีออก
แดงๆวะ
อืม ของข่อยจะไปทางไหนบ่ล่ะก็สีแดงๆ จักอยู่ตู้ใด
บ่รักไปเลย
มันตึงอยู่บ่มันตึงมันเจ็บอยู่บ่เลย
เจ็บตึงอยู่
ฮะ บ่มันเจ็บอยู่บ่
เจ็บแล้วก็เจ็บบ่แห้ง มันต้องตึงคือ ตึงบอกบ่เจ็บ
แล้ว แบบครึ่งครึ่งสินะเวลานั้นนะครึ่งครึ่งเต้ามันนะแบบนิ่งแนงให้ให้ให้มันมันแตกนะ
อายป่ะลูก
ไอ้ช่างน่ะแนวมัน
ดีว่า แต่ทองกับ
นี่ถ้าเจ้านะกะนี่นี่เจ้าเจ้าเจ้าครึ่งไว้จังซี่มือข้างนี้เจ้ากะแบบ
ดีว่า
เออแป้งมันบ่แตกเด้แป้งมันบ่แตกมันก็บ่ออก
เออสบายกับสาวทองทำอะไรกันน่ะนี่แล้วจ้ะ
อ้าวยังบ่ฮู้อีก <laughs> ยังเว้าอยู่
อันนี้ อันนี้แหละคือเพื่อนแท้ของเพื่อนพี่น้องเนาะ
แบบ แบบแพทย์เพิ่น บ่แม่นหยังอยู่ไทยเขาก็บอกบอกก็แต่ยังบ่ได้ลูก เขาอันอยู่ไทยนะเพิ่นสิมีอันนั่นเด้ถ้าคนบ่มีจุกนมนี่เพิ่นก็สิมีอัน อันแบบว่ามากวบให้เฮาใส่ไว้ทั้งเบิดมือเลยมีอัน แบบว่าเฮ็ดให้มันดูออกมานะ
เออนั่นเด้ มันคือแสดงยาเนาะ
เออแบบ
เห็นบ่ตอนนั้นบุญมีตอน
ค่อย
แม่น้องอีดีอะเห็นแล้วมาดึง
แม่น กวบกวบไว้แล้วแบบว่ามันมันเพิ่นสิให้โพแต่อันจุกนมแบบว่าบางคนบ่มีจุกก็เด้บ่มีจุกแล้วจุกใหญ่บางคนก็เด็กน้อยมันสิดูดบ่ได้สิเด้ ถ้าลูกอยู่นำเฮาเฮาแบบแบบว่า มันเตือแบบว่าเอาเอาดูดเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็มันมาเนาะอันนี้มันบ่ได้บ่ได้มีดูดเด้ เพิ่นเพิ่นให้นวดลงสินวดลงสิ นวดลงสิแล้วก็ ยกขึ้นมาข้างสิแล้วก็โอ้ยแบบโอ้ยขึ้นมาสิ มองนี้ จับขึ้นมาใส่
มันสิบ่ปานบักโม่บักแตงมันบ่เฮ้ยจับของนี่ไปใส่แน่
ถ้า ถ้าถ้าจำของนี้ได้อยู่ว่าจำอยู่หัวกูว่า น้องน้องน้องวิวดิว่ายังมีน้องอยู่คนหนึ่งในในพุงแม่ใบเพิ่นว่าสิได้พุงแม่ใบยังมีน้องอีกคนนึงเพิ่นว่า
แม่งแล้วเมื่อ เอาก็เลยว่าฝากไว้ก่อนเอาเอาตัวเดือนเดือนที่แปดออกคนนึงเดือนที่เก้าออก
ครบเก้าเดือนจังออกว่ะ
อีกคนนึงฝากไว้ในท้องแบบซี่คือยีคักเนาะเฮ้ย
น้ำพุงแม่ใบยังคนหนึ่งเพิ่นว่า
ออกแต่ละเดือนละเดือนนะฮะ
อืมโอ้ยว่าคืนนี้เพิ่นเว้าเองเพิ่นได้น้ำพุงแม่ใบยังมีคนหนึ่งแต่ก็พุงไม่ตู้พร้อมเพิ่นว่า พุงไม่ตู้เพิ่นแล้วก็พุงไม่อ้วน
เอาแค่เพื่อนได้ไม่อ้วนเอาแล้ว
ฮะ
แค่นะ
เอาไปละ แบบว่าถ้ามันนั่นนั่นเฮาก็ เว้าง่ายอัน ถ้า ถ้ามือมันมานี่มันมันมันแบบว่านั่นเท่าใด
จนถึงที่ที่ไข่ผม
อิงไข่แล้วก็ถ้าว่ามันเจ็บแล้วก็ ให้เอาน้ำร้อนประคบบัดนี้ บอกให้ผัวเพิ่นซื้อกระเป๋าน้ำร้อนก็ไปยามใดบ่ได้เทื่อ
แต่ก็แต่มือ
แต่ว่าเอฟ ซี ก็แนะนำมา
แต่มือขอด แต่มือขอดเราลืมบ่แม่นยังดอกไม่อ้วนเลย
แม่นแบบมันหลายอย่างนะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าดีที่สุดแล้วแบบว่าจักอีสังเป็นอีสังเนาะเพิ่นซื้อนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
แม่นเพราะว่ามีแต่เพิ่นผู้เดียวเด้
ก็ถือว่าเก่งนะไปซื้อหักไม้หักตอกแบบว่ามาต้มแบบว่าให้น้ำนมมันแห้งแบบว่าบ่ให้พิษกอบพิษกรรมใช่นะพ่อแม่พี่น้องมันก็ร่วมกันอยู่หั่นเนาะ หวานหวานจอดแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่ามดลูกเขาอู้หยางไว้หั่นแหละ
เด้นะ
เฮาก็หากินอยู่พ่อแม่พี่น้อง
เด้สร้าง สร้างหาว่าเราเพิ่นน่ะ
เนาะ บ่ต้องห่วงเนาะก็คือทางบ่อเตียงนี่เพิ่นไปหามา
ลูก
เบิดแหละ
ซัก
แม่น
ลูกเขาอู
เอฟ ซี ก็หลายๆคนเพิ่นเป็นห่วง
มีน้ำนม
เป็นห่วงหลาย หลายคนเป็นห่วง แต่เฮาก็ฮู้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ฉันออกมื้อนี้จะชอบ ตีเขาตีเขา แป้งแตก จักมือเลย
ปีมื้อนี้เด้
สิบเก้า เพราะว่า
ไปเฮ็ดได้
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดนี่มัน มันสิเบิดโอกาสมันเมื่อเมื่อเฮือนมัน
เมื่อ แม่ เมื่อได้คือน้ำนมบ่มาเลย
แม่น น้ำนมมาอย่างหน่อยนี่อยากให้แบบว่า
แต่ก็สั่งสั่งอันน้ำน้ำหัวปีมาอยู่ได้จ้ะ
เมื่อเฮือน
ถ้าเตรียมเมื่อนะ
ต้อง ข่อยสิ เฮ็ดอันนี้ให้เจ้ากิน
เป็นหยัง
ผัดขิง ใส่หมู
อืม
ใส่ไก่ก็ได้
อืม
แกงหัวปีใส่ไก่
อืม
แล้วก็ขิง
อืม นี่แบบนี้
เอาขั่วแล้วก็มากินกับข้าวเจ้าข้าวหยังกะมันสิมีน้ำนมพวกขิงพวกหัวปีนี่
ถ้าถ้าลูกกินน้ำนมข่อยว่ายังบ่ได้ไปใช้หรอก
เอาก็ให้กินช่วงแรกๆถ้าเจ้าบ่อยากกินก็แล้วแต่ ต่อไป
แต่ว่าทางเมืองก่อนเนาะถ้ามันมาถ้ามันมี
น้องบิวได้กินบ่
บ่กินนี่ได้นี่
น้อยเดียวเออน่าก็จะให้กินน้อยเดียวคือกันแหละ
อย่างแรกก็ให้เพิ่นดูดก็แบบเฮาเอาเข้าเฮาเข้าหน้าอกเฮานี่ก็ให้
เพิ่นบ่กิน
ให้คือเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดนี่ แล้ว ทั้งมียา สงสัยทั้งผู้ปู่
นั่นแหละมันก็เลยเป็นแบบเป็นอ่อนๆแน่ๆตลอดเนาะถ้าว่าเป็นไข้ก็ยาวเลย
ทั้งพ่อปู่เพิ่นมาเกิดนะ
อืม
ว่าง่ายๆคือบ้านนอกบ้านนาเพิ่นว่าเพิ่นถือเนาะ
แม่นผู้นั้นผู้นี้มาเกิด
ว่าเพิ่นได้มาเกิดแล้วเพิ่นแบบบ่อยากกินนมแม่ขี้เดียดจังซั่นจังซี่หรอก
คือ คือน้องสาธิตนี่กินนมแม่หกเดือน
อืมแต่ฮอดหกเดือนแล้วก็อยู่
หกเดือนไป
แต่ส่วนหลายเดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่น้องมินนงมินเนอร์น้อง
อืม
มันก็มีแต่กินนม
เพราะว่า
กล่องเบิด
นมกล่องเบิด น้องสาธิตนี่เลี้ยงนมแม่นั่นได้หกเดือน
คือ น้องเชอพอน้องเชอว่าก็เป็นน้องเชอก็บ่ได้มีนมเลยแต่ว่า
อืม
น้ำเนี่ยบ่มีเลยแต่ว่า
อืม
เกิดมากินนมกล่องเลย
แบบว่าเนี่ยเพิ่นว่า หานาทีแล้วหยุด บ่แม่นว่าเนียงสองชั่วโมงเมื่อยแล้วก็ อยู่เบิดมื้อได้บัดนี้
อ้าวโห สาวน้อย
น้อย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 
ใช้เครื่องจะได้
ว้า
เรื่องเรื่องเชื่อมาได้บ่
น้อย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 
น้ำน้ำ
ยังคือได้ผ่ามาอ๋อ
ได้ให้เปลี่ยนเนาะ
อ๋อผ่าที่เปลี่ยนออกจากอีนะ
อืม
อืม
อืมเฮ้ยเฮ้ยน้ำให้นะ
ไม่ซัก
เอาไว้แจนั่นแหละ
ไม่ยังเดือไม่ยังเดือเหอะเฮเลย
มามาใส่เสื้อผ้าก่อนไหม
มียังมันเลอะบ่
ใช่ไหมใช่ไหม
มันเลอะบ่โอ้
โอ้
คือว่าเรื่องเฮ้ยเฮ้จ้ะ
เอาก็ขี่ ขี่
<laughs> มันเลอะชุดมันบ่
อืม
มันเลอะอันผ้าห่มบ่
เออก็บริสุทธิ์แล้วมันก็บริใช้เป็นพงเป็นเพิดเนาะมันบ่ได้ให้ใช้
อืม
มันก็เอาแต่นั้นห้องสิมันก็ดิ้นไปก็
ใช่แพทย์นั่นเนาะ
ติดไปเบิดแหละ
ดิดดองๆหั่นติ้
โอ ยดิ้นดงๆอยู่
ไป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 
พอพอมันเมียนเมาจน <laughs> ผ่าผ่าได้ช่องดุง พอพอไปเลี้ยงได้สองถุง <laughs>
บีบเด้อนมเด้อ
กำลังนี่น่ะกำลังเนียงอยู่
อืม
บอกว่าถ้าเนียงบ่ได้มื้อนี้
อ่ะคนเนาะถ้า ถ้าบ่ได้ในมื้อนี้น่ะจับตัวไปพุ่นเลย จะป้ากินให้แล้วว่ะ
อันป้าคนนั้นแล้ว
อืม
มื้อนั้นก็ห้องข่อยไปเว้า
เบิ่งเบิ่งเช็ดอีก
เจ้าต้องไปช่วยเราเฮ็ดเด้อว่ะโอ้ย บอก
นั่นเลย
เดี๋ยวใช้ช่องใช้ช่องก่อน
ถ้า ถ้าถ้าเราเฮ็ดให้เราลงมาพี่ว่ะป้าว่ะบ่แม่นนวดสองชั่วโมงเมื่อยแล้วอันสิอยู่เบิดมื้อได้บัดนี้เราว่ะบ่ได้เราว่ะ
นวดบนมือ
ต้องนวดแบบทีละห้านาทีแบบว่านวดไป
โทรศัพท์เลย
แล้วก็ครึ่งบี โทรศัพท์ไผ
กระดาษอือ
ของข่อยไหม
อือ
อืม
เอาเอายังนี่ก็ดึงงำดึงงำอยู่
เอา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 เสียเสร็จนี่ค่ะ
อ่ะมึงดูแมนดีเลยเหรอโทรคุณเลย
ป้าบุญมาแล้วบ่
มึงรู้หาปะอันนั้น
มาพี่
พิงหักมาพิงหักมาพิง
ได้ยังไงจ๊ะ
ฮัลโหลเดี๋ยว
ฮัลโหล โดย มันมันเบิดแล้วบ่ มึงชื่อบ่มีดอกกูสิชื่อมีบ่บัด
ชื่อใช่ป่ะเลย
อยู่หน้า หน้าตึก
อืมเออได้ให้อันอันนั้นไปซื้อ
หน้าตึกพิเศษ
โอเคโอเค
อืม เพราะว่าลงหันมีห้านหนึ่งเด้
อืม
ผมผมกะโพดโพดอกผม
เออให้เอาเงินไปซื้อ อ๋อพี่ชังก็มีแต่ผมไม่อ้วนอีชังก็คงไม่อ้วนอาเงินบ่มีผมบ่อาเงินน่ะ
เอา บ่มีอย่ามันไม่ร่นเห็นหรอก
อืม ผมหล่นก็มีแต่ว่าผมไม่อ้วน
อืม
ว่าไหมผมไผ
อืม ไอ้อ้วน
บางบางวีวีไม่ด้วยผมนะมันคือเห็นไปจุไปจีจังมันยังบุ
โอ้จีโอจี
มันไปจุไปจีอยู่ ไปจุไปจีอยู่
อันนี้อันนี้
อืม เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้สะท้องก็จะจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสะท้องคือเก่าเนาะ
เป็นมันยุมันยะแท้ โอ้
เดี๋ยวจะมาเค้นแม่ใบ บีบ หน้าอกก่อน
อืมฝนตกบ่คืนนี้พี่ก็ตกอยู่แต่ว่ามันบ่แห้ง
สบายดีเด้ อบัดสุขุทุกคน
โอ้ ยสบายดี
มันตกอยู่
สบายดีงาม
สบายดีป้าลุงป้าลุง
พี่
เอ้ยป้าดู
จังว่าพังเบิ่ง
เพื่อน